ต้องมีอีกแล้ว
นี่คือเทรนด์โลกแล้ว
นี่คือเทรนด์โลกแล้ว
ไม่ได้ สวัสดีครับเราอยู่ครับคุยเรื่องเสื้อแต่วันนี้เรามาไม่เหมือนทุกทีนะครับวันนี้เรามาอัปเดตเทรนด์กัน
ครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตเทรนด์ของเสื้อวงดนตรีแล้วกันนะฮะเทรนด์เสื้อวงดนตรีที่ผมพูดหมายความว่าความนิยมยอดฮิตที่คนซื้อใส่ซื้อเก็บมันมีอะไรบ้างทั้งหมด15อันดับ
อืม อืม
เนาะ
อืมใครเป็นคนจัดอะครับ
มันเป็นบริษัท Root Order Tree
อืม
เป็นบริษัทเทคโนโลยีเครื่องแต่งกายในเมืองแบบของสหรัฐอเมริกา
อืมของอเมริกา
ใช่เขาเป็นคนจัดอันดับคือเขาสำรวจแบบนักสะสมอะ
อืม
จาก 1,017 คนเนี่ยแล้วเขาก็เก็บสถิติข้อมูลว่าแบบความฮิตของเสื้อหรือศิลปินต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างความโด่งดังของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจัดอันดับมาได้15อันดับพูดงี้ดีกว่า
อืม เสื้อวงอย่างเดียว
ใช่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าใครที่เป็นแฟนวงดนตรีแฟนเพลงนะฮะแล้วชอบสะสมเสื้อก็ควรเก็บติดไว้ที่บ้านไว้ด้วยนะครับ15อันดับนี้
สามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้านเหมือนยาสามัญประจำบ้านอะไรอย่างนั้นเลย
อย่างฮิต
ต้องมีอีกแล้ว
นี่คือเทรนด์โลกแล้ว
นี่คือเทรนด์โลกและอเมริกาเขาจัดการมาให้แล้วว่าเสื้อยอดฮิตเสื้อนิยมมันมีวงอะไรบ้าง
ไม่ได้ อืม โอเค
ไล่จาก15ไปเลยไหมนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค วงที่15นะครับเป็นวง Red Hot Chili Pepper
เฮ้ย
รู้จักใช่ไหม
อ่า
วงเนี้ยมีความ
15 เองเหรอ
ใช่อยู่ 15วงดังแต่อยู่15แต่มีความนิยมอ่ะที่เขาตีให้ความมาคือ
โอ้โหวงดังนะ อ่า
12.9% เก่งด้วยวงเนี้ยเก่งด้วยดังด้วย
เออ เดี๋ยวลองดูกัน
โอเคไปต่อกันที่วงที่14 และที่
เออ 14 14เลย
14คือ The Rolling Stone
อ้าว
คุณคุ้นไหมเหมือน EP แรกที่ผมปล่อยไปใช่ไหมที่เป็นรูปกระโหลก
เออเออ โอ้14เองเหรอ
44อันนี้ก็มีความนิยมอ่ะอยู่อันดับเท่ากับ Red Hot เลย
อืม
12.9 แต่ค่านิยมเขาอาจจะสูงกว่านิดนึง
อืมดูเดือดกว่า
ใช่อ่ะเราต่อไปต่อกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าอ่า
อันดับที่13ผมมาแปลกใจอันดับนี้จริงๆมันควรอยู่อันดับต้นๆเพราะผมว่าในเมืองไทยนะผมตีค่าอย่างนี้ว่าในเมืองไทยเขาให้ค่านิยมวงนี้มากพอสมควรเลย
ทำไม อ๋อเหรอ อื มอืม
ชื่อวงว่า Metallica
เมทัลลิก้า
Metallica
อืม
ถ้ารู้จักกันดีก็อยู่ในเพลงของ Enter Sandman นี่คือเพลงดังของเขาเพลงแจ้งเกิดเขาเลยดีกว่า
อ่า
เรียกว่าดนตรีขึ้นมาคือต้องรู้จัก กันเลยทีเดียว
แต่คนไทยชอบเล่นวงนี้
คนไทยชอบเหมือนผมว่าแต่ผมก็ชอบนะ
อ่า
เดี๋ยววันไหนคลิปไหนเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมบ้างคือที่ชอบเพราะว่าศิลปินที่วาดให้เขาเนี่ยลายเขาสวยจริงๆมันน่าเก็บพี่แก้วมันของมันต้องมีอ่ะติดบ้านของมันต้องมีติดบ้านอีกแล้ว
อ่า อืม อ่า <laughs> เป็นวงที่ทำเสื้อสวย
ใช่
โอเค
วงเนี้ยเขาให้ค่านิยมอยู่ที่ 13.2% เราไปต่อด้วยไม่เสียเวลาดีกว่า
อืม ไปเลยกันดีกว่า
วงที่12จริงๆมันเป็นวงตำนานมากๆผมก็แปลกใจแล้วทำไมถึงมาอยู่อันดับนี้งงมากอยู่อันดับนี้ได้ไง
อืม อืมอืมอืม
ชื่อวงว่าเนวาน่าทุกคนรู้จักแน่นอนถ้าเป็นแฟนเพลง เคิร์ตโคเบน ดังแน่นอนแต่เขาได้
อืม หรือว่าได้แค่นี้
<laughs> อยู่ในระดับแค่นี้
<laughs> โอเค
อันนี้เขาให้ค่านิยมอยู่เท่ากับเมทัลลิก้านะครับ
อืม
13.2% ส่วนวงต่อไปเป็นวงฮิปฮอป
เราถึงอันดับเท่าไหร่
อันดับที่11แหละ
11แล้วนะโอเคโอเค
เป็นวงฮิปฮอปทุกคนรู้จักกันดีเป็นคนขาวคนแรกที่อยู่ฮิปฮอปพี่แก้วรู้จักไหม
อ่ะ Eminem
อ้าวถูกต้อง
อ๋อ
Eminem
Lose yourself in the music the moment you own it, you better never let it go.
ไทยเล่นกันแรงนะ
อืม
เสื้อวงราคากำลังโหมาเลย
เขามีเสื้อด้วยเหรอะ
มีบางตัวเป็นหมื่นพี่แก้ว
แรปเปอร์เสื้อแรป
สุดผมว่า ได้เรื่องเลยคนนี้ก็อยู่ที่ 11% ชนะมันนิดนึงคือ
อืมอืม
13.3% จุด 1% ที่ชนะมาได้ใช่ต่อไปเลยดีกว่า
จุดหนึ่งโอ้ เออ
ต่อไปวงอันดับที่10 เป็นวงผู้หญิงว่ะ
10 top 10แล้วนะ
เป็นวงผู้หญิงว่ะ
อ่ะ
ผู้หญิงนักร้องเดี่ยว
ชนะเนวาน่าด้วย
อารีนาเกรนใช่เป็นวงผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ผมว่าเขารับน้ำเสียงเขาพลังเยอะมาก
อืม เสื้อเขาสวยป่ะ
เสื้อเขาก็เป็นเสื้อวงดนตรีทั่วๆไปอ่ะอารมณ์แบบเหมือนเป็นนักศิลปินเป็นหน้าวงเขาหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เมืองนอกที่อเมริกาเขาจัดอันดับมาน่าจะเป็นที่ยอดฮิตแหละที่เขาใส่กัน
อืม คนอเมริกาเขาน่าจะชอบกันนะ
ใช่อันนี้ได้ความค่านิยมอยู่ที่ 13.5% เนาะ
อือฮึ
ต่อมาเป็นวงอันดับที่9วง Prince วง
ใช่
Prince เนี่ยเมืองไทยก็เล่นกันแพง
Purple rain, purple rain, oh yeah.
ค่านิยมของเขาก็คือ 13.5 เหมือนกันแต่อาจจะมีค่านิยมที่มากกว่านิดนึงกับวงเมื่อกี้
อืม อืมอืม
ส่วนต่อมาอันดับที่8อันดับที่8เนี่ยเป็นวงตั้งแต่รุ่นพ่อเราสี่เต่าทองรู้จักไหมฮะท่านผู้ชม
โอ้โห
สี่เต่าทองพี่แก้ว
บิทเทิลอ่ะ
ถูกต้อง The Beatles
Yesterday, all my troubles seem.
อืม
อันเนี้ยเขาให้ค่านิยมอ่ะอยู่ที่ 13.8% นะครับ
มันก็ไม่หนีนะมัน10 กว่าหมด
ก็ไม่หนีจะนิดหน่อยๆ
มันก็ชนะกันหน่อยๆเอง
ไล่เลี่ยงกันแหละ ใช่
อืม
ส่วนต่อมาเลยแล้วกันวงอันดับที่7ชื่อวงว่า Foo Fighter
อืม
รู้จักไหม
อืม
เป็นวงร็อกเหมือนกันเมืองนอกผมว่าเขาฟังเยอะแต่เมืองไทยก็มีกลุ่มที่ฟัง
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบเล่นเสื้อกันขนาดนั้น
อืม
อันเนี้ยได้ความนิยมอ่ะอยู่ที่ 14%
โหอันดับเขาสูงนะ
ใช่อยู่อันดับที่7 ต่อมาอันดับที่6เป็นสายกันเลยดีกว่า
อืม เฮ้ย
อันดับที่6คือสายเขียว
แต่เขียวเฮ้ยเฮียบ๊อบอ่ะ
ใครอ่ะ เฮียบ๊อบมาบ๊อบมาเล่นะบ๊อบของเรานี่เองนะฮะ
เอ้ย
Bye, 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 I shot the sheriff. Lord, I did.
อืม
อยู่อันดับที่6 ได้ค่านิยมอยู่ที่ 14.5%
อืม
ต่อมาเลยแล้วกันอันดับที่5วงเนี้ยเคยจะมาไทยแล้วด้วยผมซื้อบัตรแล้วด้วยพี่แก้ว
แล้ว
แต่โดน cancel เพราะมีเหตุการณ์นึงแบบยังไม่เรียบร้อยในเมืองไทยเท่าไหร่
อ่า อ่าอ่า
ชื่อวงว่า Green Day
อืม
รู้จักใช่ไหม
อ่าพังพัง
พังนิดนึงอ่ะล็อกๆพังๆหน่อย
Don't wanna be an American idiot.
Green Day เนี่ยอยู่อันดับที่ 5 ให้ค่านิยมที่ 14.5% ต่อมาอันที่
อืม
4 คือวง Pink Floyd Pink Floyd เนี่ยเมืองไทยเล่นกันพอสมควรเสื้อของเขาเนี่ย
Pink Floyd
Pink Floyd
อืม
เป็นวงเก่าเหมือนกัน
Teacher, leave them kids alone.
ซึ่งวงเนี้ยศิลปินดาราเมืองนอกหยิบมาใส่กันเยอะ
อืม
เสื้อเขาสวยเสื้อเขาสวย แล้วเพลงเนื้อหาดีความหมายดี
เสื้อสวย อ่า
ความนิยมของเขาที่ให้ความนิยมเขาคือ 15.7% อันดับ 3 เคยฟังเพลงเดี๋ยวไว้
top three
tie-in เพลงให้ฟังดีกว่า ต้องรู้จัก
<laughs>
วง Queen
อืม
Queen รู้จักไหม Queen
อืม
เนี่ยอยู่อันดับ 3 ความนิยมของเขาอยู่ที่
อ่า
16.9 ถือว่าสูงนะ
อืม อ่าสูงดิ
ต่อมาอันดับที่ 2 แล้วนะ อันที่ 2 เนี่ยชื่อวงว่า Aerosmith Aerosmith รู้จักกันไหม
อืม
ถ้าคนที่เคยดูหนัง Armageddon น่ะ
อ่าเพลงประกอบเขา
เดี๋ยวไว้วันไหนผมมีเสื้ออยู่ เดี๋ยวผมจะมาโชว์บ้าง
อ่า
นะฮะอันนี้ความนิยมของเขาอยู่ที่ 18.1%
อืม
เอานะฮะอันดับที่ 1 แล้วท่านผู้ชมว่าเป็นวงอะไรลองนึกกันดูนะฮะ
ผู้หญิงมานี่ฮาเลยนะ
ให้พี่แก้วเดาสักวงหนึ่งก่อนพี่แก้วว่าวงอะไรอันดับหนึ่ง
โอ้แม่งเดายากอ่ะพี่แม่งไม่แม่นเพลง
<laughs> โอเค อันดับที่ 1 นะครับ
เออเออ
วง AC/DC นั่นเอง เป็นวงจริงๆไม่ใช่มาจากอเมริกาเลยนะ
อืม อ่า
เป็นวงของออสเตรเลียเนี่ยผมวางโชว์ให้เห็นแล้ว
อ๋อ AC/DC อ่า
เนี่ยออสเตรเลีย
อืมอืมอืม
เขาจะอันดับเป็นที่หนึ่งในความค่านิยมของนักสะสมกับนักที่ซื้อเอามาใส่ซื้อมาเก็บอะไรเงี้ยอยู่
ไม่ได้อิงว่าเพลงดังไม่ดังถูกไหม
ใช่อยู่
มัน อิงที่ว่าเสื้อสวยคนชอบนิยมใส่
ประมาณนั้นใช่
อืม
อยู่นิยมอยู่ที่ 21.4% ถือว่าโดดจากคนอื่นมาเยอะนะ
อืม เยอะนะเพราะเขา13 14เอง
ใช่พี่แก้วแต่ถามจริงเสื้อเขาสวยจริงๆสวยหลายตัวแต่วงเนี้ยคนที่ดังที่สุดอะจะเป็นมือกีตาร์ชื่อลุงออกัส
อืม อืม
เขาจะมี character ในการดีดกีตาร์หรืออะไรเงี้ย เท่มากเลยเวลาอยู่บนเวที
อ๋อนี่เหรอ
ใช่แล้ว
ดูครับ
เสื้อวงเขาส่วนใหญ่จะชอบเป็นหน้ามุมมือกีตาร์ส่วนใหญ่เลยนี่แหละฮะ15อันดับ
แต่สีเขาสวยจริง
ของใช่ของ
งานเขาสวย
ศิลปินที่วงดนตรีที่นิยมนักสะสมเสื้อหรือนักเก็บเสื้อนะฮะ
อืม ครับผมเรียบร้อยครบ15อันดับไปแล้วโอเค
ใช่วันนี้มีมาอัปเดตเรื่องราวของเทรนด์ความนิยม15อันดับเสื้อวงดนตรีให้ฟังกันคร่าวๆเท่านี้ก่อนเนาะ
ว่ามีเยอะมีน้อย โอเคครับ
ถ้ามีข้อมูลคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะข้างใต้พวกผมก็รู้เท่าที่รู้เท่านี้แหละครับ
อ่า <laughs> โอเคครับงั้นเราปิดคลิปเลย
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ